สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผมวันนี้เราอยู่ในแปลงฝรั่งแตงโมเนาะที่ปลูกขึ้นค้างสลิงแบบนี้เลย นี่แม่กำลังห่ออยู่ ดกมากๆเนาะคลิปนี้ เดือนธันวาแล้วปลายเดือนสุดๆแล้วจะขึ้นปีใหม่แล้วเนาะต้องมาสรุปให้ฟังว่าการปลูกฝรั่งแบบขึ้นค้างแบบเนี้ยมีข้อดียังไงบ้างเท่าที่เก็บรวบรวมข้อมูลมานะ ต้องว่าเป็น อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะคิดว่าวิธีปลูกขึ้นค้างแบบเนี้ย ดีที่สุดแล้วในความคิดเห็นต้อมในการปลูกฝรั่งเดี๋ยวมีข้อดียังไงเดี๋ยวต้อมเล่าให้ฟังเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยมาเดี๋ยวเดินดูในแปลงไปด้วยคุยกันไปด้วยเนาะดูแม่กำลังห่ออยู่พอดีครับผมเดี๋ยวตามดูกันครับ ดู บรรยากาศความดกนะตอนนี้นะครบปีพอดี ต้องให้มือดีจากนครสวรรค์มาช่วยห่อ คือโอ้โห โอ้
ขอไม่จ้ะ
นี่ เมื่อยอะบอกตรงๆ คือห่อแบบนี้เมื่อยจริงแต่เรื่องการจัดการอะต้องว่าดีกว่า ค้ำไม้ค้ำเมยนะ เนาะ มันไม่ต้องมาค้ำเนาะอีกอย่างหนึ่งคือ แต่ถ้าอายุเยอะหน่อยแบบแม่ต้อมเนี่ย40กว่าๆอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็อาจจะมีบ่นเมื่อยมั่ง คือ ข้อดีอย่างแรกเลยคือมันไม่ต้องค้ำอ่ะมันทำทีเดียวแล้วจบนี่ขนาดเราทำห่างนะ ถ้าทำชิดแบบสวนที่กาญจนบุรีเนาะสวนวิวันการ์เด้นเนี่ย แทบจะไม่ต้องทำค้ำพวกนี้แล้วนะ แล้วดูความดกนะพอครบปีเนี่ยมัน โอ้โห หมื่นลูกได้ไหมแม่ ทั้งหมดเนี่ยที่ยังไม่ได้ห่อด้วยเนี่ย
น่าจะเป็นกว่าเลย
นะ
เอาถ้าแค่เป็นพันก็พอแล้วถ้าหมื่นนี่ต้องใส่
ต้องมาเกิน
<laughs> มันจะเป็นองุ่นนะ
100 ต้นนะต้องตีสักต้นละ100 ลูกเนี่ย แค่ปีเดียวนะแล้วยิ่งอายุต้นเยอะๆนี่ยิ่ง ห่อไม่หวัดไม่ไหวแต่เนี่ย
ถ้าคนโตเนี่ยแบบว่ามันไม่หยุดโตนะไม่ทำอย่างเงี้ยตั้งแต่แม่จะสูงเป็นยีราฟเลย <laughs> ว่า
คือบางท่านก็บอกว่ามันห่อยากก็อันนี้ก็ข้อด้อยอย่างหนึ่งคือมันห่อยาก แต่ถ้า เราทำให้เตี้ยกว่านี้ตาม ความสูงเราอะอย่างต้อมเนี่ยต้องไม่ต้องปีนบันไดนะแม่เขาตัวเล็ก <laughs> อย่างต้อมเนี่ยยังอ๋อแต่ยังมีแบบบางกิ่งที่มันขึ้นเป็นกิ่งกระโดงสูงๆนะก็ยังต้องเอื้อมต้องอะไรบ้างแต่ถ้า วัดเรื่องการบริหารจัดการแปลงนะแบบนี้เราไม่ต้องทำค้ำ แล้วที่นี่ลมแรงมากถ้าปลูกกลางแปลงปกตินะ ต้องว่าค้ำเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเปลี่ยนไม้ตลอดแล้วไม้ปลูกตลอดนี่ขนาดเราใส่ ห่างนะครับ ถ้าสวนวิวันเนี่ย6 เมตรใส่ต้นเลยเสาอะ เนี่ยอย่างเสาพวกเนี้ย เนี่ยนะอันนี้เราใส่แค่ หัวกลางท้าย3ล็อกเอง ต้องถึงได้บอกว่า ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวนะใครคิดเห็นอะไรยังไงไม่ว่ากันอันนี้แล้วแต่ความถนัดแต่ต้องเชื่อว่า แบบเนี้ย ประหยัดต้นทุนเรื่องไม้ค้ำไปได้เยอะแล้วมันจบทีเดียว สลิงเนี่ยอยู่ไปเถอะอีกหลายปี ถ้าเสียอันไหนก็ซ่อมเป็นเส้นๆอาจจะดูทรงนะถ้าอันนี้คือมันเกิดจากการทดลองตั้งแต่ครั้งแรกเนาะถ้าเราใช้เป็นสลิงที่สนิมไม่ขึ้นอะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ได้นานกว่านี้ แล้วเรื่องค้ำนี่จบเลยลมแรงๆนี่ ไม่ต้องมาค้ำซ้ายค้ำขวาตอนเนี้ยแล้วก็ เรื่องรับน้ำหนักผลเนี่ยดูดิ100 ต้น แล้วดูจำนวนลูกแต่ละต้นนะ เอากวาดกล้องให้ดูเนี่ย ความจริงต้องห่อไม่ทันต้องทำหลายแปลงเนาะเนี่ยต้องให้แม่มาช่วยห่อ แล้วดูต้นหนึ่งโห แล้วต้องบอกก่อนว่าคือเราไม่ได้คิดเองเรา ประยุกต์มาจากแปลงเจ๊หมวยต้องไปเห็นที่ลำพานนะเนาะ ต้องก็คิดว่ามันทำงานง่าย อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องแดดไม่ร้อนอยู่เนี่ยแม่ห่อทั้งวันอะ ร่างกายแข็งแรงเลยใช่ไหม สุขภาพแข็งแรง <laughs> เนี่ยเนาะคือร้อนก็ไม่ร้อนแล้วยิ่งเนี่ยช่วงนี้หน้าหนาวเลยเพลินอยู่ในนี้ แล้วด้านล่างเนี่ยหญ้าไม่ขึ้นแล้ว ขึ้นก็ขึ้นเฉพาะที่มีแสงลอดมาเห็นไหม นี่ต้องปลูกผักสลัดไว้ก็ ยืดหมดแล้วข้างล่างไม่มีแสงแล้วตอนนี้เริ่มเอา พริกเอาอะไรมาแซมเพราะพริกไม่ค่อยใช้แสงเยอะ มีพริกตะไคร้ อะไรอะที่ไม่ค่อยใช้แสง กะเพราโหระพาพวกนี้ได้ ขิงข่าได้ไหม ล็อกละต้นล็อกละต้น แต่จริงๆก็ไม่ปลูกอะไรก็สวยแล้วเนี่ย เนาะตอนนี้ก็ หญ้าแทบจะไม่ต้องตัดเลยครับตรงกลางเนี่ยมันคุมมิดหมดแล้วทั้งแปลงเนี่ย แต่ข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งคือเราปลูกชิดเกินไป ต้องว่าสักระยะ3x3กำลังดีอันนี้มัน2.5 เมตร คูณระหว่างแถวเนี่ยแคบไปหน่อย2 เมตรเองมั้งไม่ถึง2 เมตรดีด้วย เนี่ยเนาะถ้ากว้างๆกว่านี้ต้องว่าน่าจะ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้แล้วก็จะได้ต้นที่แบบ ใหญ่ขนาดนี้อันนี้เริ่มชนกันหมดแล้วดู
เด็ดมันเดี๋ยวมันใหญ่แล้วมันจะหัก
อย่างเงี้ย ต้อมก็บอกแล้วไม่ต้องห่อหมด
เดี๋ยวดูกิ่งลงเลย
แล้วอย่างหนึ่งที่เป็นแตงโมเนี่ยแตงโมโตเร็วกว่าพันธุ์อื่นนะ
ลูกมันใหญ่แล้วก็หนัก แบบแน่นอ่ะ
เนื้อแตงโมเนี่ยกรอบแน่นเรื่องสายพันธุ์เนี่ยได้หมด
เนื้อแน่น
หงจงหงจ้วยหงเป้าสือของสวนวีวันการ์เด้นนี่คือ อันนั้นใช้เป็นหงเป้าสือ2ร่องลองทำแบบเนี้ย ต้องมันก็ได้เหมือนกันเลยถ้าเข้าใจธรรมชาติเขา ตรงนี้ยังเป็น หน่อไม้ฝรั่งเนาะที่เราปลูกร่วมไว้เพื่อกันพวก ไส้เดือนฝอย มันมีต้นหนึ่งอ่ะเหมือนจะเป็นไส้เดือนฝอยตรงนู้นก็หาย ก็ดีขึ้น ต้นหนึ่งใช้เวลาครึ่งชั่วโมงได้ไหมหรือเกิน
แล้วแต่ <laughs> ถ้ามันแบบว่ามันไม่กิ่งมันไม่เยอะก็ไวหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวดราม่ามีคนว่าแม่มันทรมานทรกรรมอีก
มันทรมานพักนึงแต่เวลาเห็นผลแล้วมัน
เห็นตังค์
<laughs>
<laughs> เห็นตังค์นั่นแหละ
รู้จริงๆ
<laughs> เอาจริงนะต้องมาเป็นคนไม่ค่อยใช้ตังค์หรอก เนี่ย
คนไม่ใช้ไง
หาให้ พ่อให้แม่ให้เมียเห็น คนที่บ้านมีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วย ต้องเองเนี่ยมีที่ ของที่ชอบจริงๆก็คือกล้อง แต่ก็ไม่ได้ซื้อบ่อยอะซื้อก็เนี่ยมาไว้ถ่ายทำในสวนทำตัวเองอะที่เหลือก็นั่นแหละ เวลา พาพ่อพาแม่พาเมียพาครอบครัวไปเที่ยวแล้ว เรามี มันนี่ support เขาเนาะมันก็รู้สึกว่า ชีวิตก็นี่แหละอยู่กับต้นไม้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วไม่ต้องแบบ อะไรเยอะแยะไม่ต้องวุ่นวายกับใครด้วย สังเกตดูต้องไม่ไปไหนหรอกไม่สวนนี้ก็สวนเมืองกาญไม่สวนเมืองกาญก็สวนตะคีนครสวรรค์3ที่แหละ เที่ยวก็ไม่ค่อยเที่ยวไหนจะไปก็ต่อเมื่อพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วนะ น้องก็จะแบบอยู่แต่ในสวนเนาะแล้วยิ่งทำสวยๆแบบนี้นะไม่อยากไปไหนเลย นอกเรื่องไปไกลแล้ว ให้ดูผลนี่ตรงนี้ นี่ผลชุดแรกเลยนะยังห่อไม่หมดขนาดนี้ โอ้ยลูกนี้ แล้วแตงโมนะโคตรได้น้ำหนักเลยนะแม่
อืม
ลูกมันเกินครึ่งโลนะ
สองลูกนั่นทีก็โลกว่า
ใช่ลูกใหญ่สุดเคยวัดอะโน้ตเอาไปชั่งอะ8 ขีดกว่า 7-8 ขีดอะแล้วดูดิ
แน่นหนักเริ่มเลย
แต่เมื่อก่อนเขาบอกว่าฝรั่งลูกใหญ่แม่อร่อย ไม่ใช่ส่วนเรานะครับนี่ทำ PRM นะ รสชาติดีนะครับ ไม่ได้จืดแบบต้องจิ้มพริกเกลือนะ ส่วนเราไม่เคย จะต้อง พริกเกลืออะไรเลย นี่อันนี้อีกปัญหาหนึ่งตอนแรกอะ เราผูกกิ่งแล้วเราลืมดูบางกิ่งที่ผูกแล้วมันหัก ตอนหลังนี่ไม่ผูกแล้วแค่โน้มธรรมดาเฉยอันนี้หักครึ่งเลยแม่
เออเพราะว่าจะบอกว่า ลม
ไม่ใช่ลมเคาะกิ่งมันคอด
เออมีหลายอันเหมือนกันเนาะ
เจ๊หมวยบอกว่าอย่าไปรัดเขาอย่างนี้
นี่เคยจะเป็นพ่อรักอะ
รัดแล้วแกะไม่ออกก็ดูเลย
พ่อเขารักดีแบบสุดชีวิตอะ แล้วก็ลูกเหมือนกัน
แล้วแปลงนี้นะบอกเลยว่า คนที่ทำจริงๆคือป้าป๋า ตั้งแต่ปลูกเลยแล้วก็ปลูกซะชีดเดี๋ยว <laughs> แก้อย่างเงี้ย
ช่วงปีนี้เดือนนี้พอดีเนาะ
ใช่ ปลายพฤศจิกาครบปีพอดีแปลงเนี้ยนะพ่อทั้งปลูกพ่อมาทำค้างต้องออกไอเดียอย่างเดียว คนทำจริงๆคือคุณสมบัติ โคตรเก่งเลยบอกตรง เนี่ยนะแล้วพ่อต้อมนะ ได้ ไม่เคยปฏิเสธลูก ลูกให้ทำนู่นทำนี่ทำให้หมดเนี่ยดู คือสรุปแล้วเนี่ยบริหารจัดการง่ายมากแล้วแปลงสวย แล้วก็ทำให้เราทำงานได้ตลอดทั้งวันน่ะ แล้วที่เนี่ยลมแรงนะพอมันอยู่รวมๆกันอย่างเงี้ยแล้วมีค้างมีสลิงเนี่ยปัญหาเรื่องค้ำต้นจบเลยแล้วรับน้ำหนักได้เยอะมาก ให้ดูงี้แล้วกัน เนี่ยนะ มีแขกมาน่าจะหิวข้าว ว่าไง
มันทำท่าจะมาแล้วน่ะรอบแล้วนั่นน่ะ
ไม่ได้เทอาหารให้มันเหรอ
มันอยู่ตรงนั้นแล้วก็กลับไปอีก
หมาพี่ข้างบ้านนะ เฮ้ยทำอะไรกัน หรืออะไรอีก อ่ะเดี๋ยวไม่จบคลิป นี่ดู โอ้โหนี่ไม่ใช่น้อยเลยอ่ะเดี๋ยวไปช่วยแม่ห่อเดี๋ยวจะหาว่า ทรมานทรกรรม สาวใหญ่วัย40 กว่า ดูนะก็ต้องว่าลงทุนทีเดียวแล้วคุ้มถ้าเราปลูกไม่ได้เยอะแบบเป็น10 ไร่เหมือนสวนทางสามพรานอะไรพวกนี้ที่เขาแบบ อันนั้นเขาส่งตลาดใหญ่เนาะอย่างเราเนี่ยเราทำแปลงเล็กแต่หลายๆแปลงเนี้ยเราก็บริหารจัดการง่ายและหญ้าไม่ต้องตัดเลยตอนเนี้ยคือเลิกคุยเรื่องหญ้าไปเลยแค่คลุมฟางห่มดินแล้วก็ นี่แหละรักษาความชื้นในแปลงให้ปุ๋ยตามรอบค้ำก็ไม่ต้องค้ำแล้วห่ออย่างเดียวเดี๋ยวพอห่อรุ่นนี้เสร็จเราก็ตัดแต่งแล้วก็ไม่ได้ว่าตัดสั้นโดยนี้นะเราก็ กิ่งไหนออกผลไปแล้วเราก็ตัดทิ้งแค่นั้นต้องคลิปนี้ต้องมาสรุปให้ฟังว่าต้องทำวิธีนี้ต้องปลูกด้วยวิธีนี้แล้วดี ไม่ต้องจัดการอะไรเยอะปัญหาเดียวเลยคือห่อไม่ทัน เพราะมันดกมากๆเนี่ยให้ดูจากตรงนี้เนาะ ก็เผื่อพี่ๆท่านใดเอาไปทำตามกันก็ ลองดูครับ แต่ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบ ความพอใจของใครของมันนะเพราะว่าต้องปลูกหลายแปลงแล้ว อย่างที่บอกทุกครั้งอะเนาะเราทำเกษตรแบบ กึ่งๆทดลองอะ อันนี้ดีเราก็บอกว่าดี จริงๆข้อดีข้อเสียมันขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคนอันเนี้ยเราทำแล้วเราโอเคก็เลยบอกต่อก็อยากให้พี่ไปเลือกใช้ในข้อที่เป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเอาแล้วกันนะเนาะโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับไปห่อฝรั่งก่อนเยอะเหลือเกิน